เทียบหน้าเก่าและหน้าปัจจุบันของน้องขนมหลังคนแซะทำหน้าจนลูกไม่เหมือนพ่อแม่เลย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ครูเต้ยและขนมศศิการพร้อมทายาทลูกสาวอย่างน้องตั้งใจ หลายคนชื่นชมความน่ารักของลูกสาวมากๆค่ะ โดยเฉพาะลูกสาวนั้น ดูแล้วเนี่ยจะตามคุณพ่อคุณแม่ไปติดๆเลย ความสามารถไม่ธรรมดาเลยละค่ะ ล่าสุดพบว่าชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะ ไปคอมเมนต์บูลลี่ ซึ่งก็เป็นการบูลลี่น้องตั้งใจแล้วค่ะ ไปคอมเมนต์ว่าต้องทำหน้ามาขนาดไหนเนี่ย หน้าลูกถึงไม่เหมือนพ่อกับแม่เลย อย่าด่ากูนะ กูพูดตามที่เห็น ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกท่านไปชมค่ะ ในอดีตหน้าของสาวขนม ตั้งแต่สมัยที่เธอเรียนม.ปลาย ที่ใครอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกัน แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอนั้นยังมีความน่ารักอยู่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆแล้วค่ะ แล้วก็ชื่นชมถึงความน่ารักที่มีให้เห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรในช่วงชีวิตในมหาลัยเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยศรีปทุมกันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ